สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องดาราดาวดังอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาพบกับ เจ็ด นางเอก เอ วี ญี่ปุ่นที่น่ารักปนเซ็กซี่มาแรงจนขึ้นแท่นยอดดวงใจนะครับ นางเอก เอ วี หนึ่งในผู้สร้างความสุขให้กับผู้ชายอย่างเราๆ ซึ่งนักแสดงของวงการนี้ก็เรียกได้ว่าเดินเข้าเดินออกกันจนแทบตามไม่ทันเลยทีเดียว แต่เชื่อว่าผู้ชายหลายคนก็คงมียอดดวงใจเป็นของตัวเองกันทั้งนั้น และถ้าใครที่ถูกใจสาวๆ สายน่ารัก หน้าตาจิ้มลิ้ม ตามมาทางนี้เลยครับ เพราะเราได้รวมมาไว้ให้แล้วกับเจ็ดนางเอก เอ วี ญี่ปุ่น ทั้งสาวทั้งสวยทั้งน่ารักทั้งเซ็กซี่ จะมีใครกันบ้างไปดูกันครับ หนึ่ง อารีนา อาชิโมโตะ นางเอก เอ วี ที่ได้ชื่อว่าเป็นดารา เอ วี ที่มีขาสวยที่สุด เธอเริ่มเข้าวงการด้วยการเป็นคาเวียร์ไอดอล กลุ่มนางแบบว่ายน้ำลงนิตยสาร ก่อนจะเปิดตัวผลงานด้าน เอ วี เรื่องแรกในปี สองพันสิบหก ส่วนฝีมือการแสดงก็หายห่วงได้เลย เพราะเธอเคยได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมของ ดี เอ็ม เอ็ม Award ปี สองพันสิบแปด ที่ถือเป็นรางวัลออสการ์ของวงการ เอ วี เลยทีเดียวล่ะครับ สอง โยชิ ตากะเนเนะ หนึ่งในนางเอก เอ วี ที่มีดวงตาทรงเสน่ห์ มองกี่ทีก็เหมือนถูกมนต์สะกดไม่ให้เคลื่อนไหว คงหนีไม่พ้นเธอคนนี้จริงๆ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลย เพราะเธอเคยโด่งดังในวงการคาเวียร์ไอดอลมาก่อน จนภายหลังในปี สองพันสิบเจ็ด ก็เริ่มเข้าสู่วงการ เอ วี และความสามารถของเธอก็ได้ถูกพิสูจน์แล้วว่าแน่นอนจริงๆ กับรางวัลหนังยอดเยี่ยมในงาน เอ วี Open สองพันสิบเจ็ด แค่ปีแรกที่เข้าวงการก็ได้รับรางวัลแล้ว ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยสาวคนนี้ สาม เอมิ ฟูกาดะ นางเอกที่ผู้ชายอย่างเราคงคุ้นหน้าคุ้นตาเธอกันเป็นอย่างดี เพราะผลงานที่ปล่อยออกมานั้นเรียกว่าถี่มากๆ เห็นเกือบทุกสัปดาห์เลยทีเดียว และสิ่งที่ทำให้เธอได้ใจแฟนคลับมากมาย ก็คือเล่นได้แทบทุกแนว ไม่ว่าจะเป็นแนว เอ็น ที อาร์ วี อาร์ หรือ พี โอ วี แถมเธอยังเป็นนักแสดงอิสระ ค่ายไหนที่ต้องการให้เธอไปโลดเล่นก็ทำได้ไม่ยาก แบบนี้แหละที่ทำให้เราได้เห็นเธอแสดงกับผู้ชายอย่างหลากหลายไม่ซ้ำหน้ากันเลย เรียกได้ว่าไม่เบื่อแน่นอนครับ สี่ เรมุ ซูซุโมริ สาวสวยผิวขาวผมสั้นอย่างนางเอก เอ วี คนนี้ เธอมีจุดเด่นที่เป็นของดีติดตัวกับหุ่นที่เหมือนพระเจ้าตั้งใจปั้นเสียจริง ทั้งใบหน้าเอวบั้นท้ายและสะโพกและหน้าอกที่พอเหมาะพอดีไปซะทุกอย่างที่สำคัญ หนังที่เธอเล่นก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า นี่เอง ซึ่งในชาวไทยของเราก็ขยันแปลซับไทยออกมาให้ดู เพื่อเพิ่มความเข้าใจอินถึงอารมณ์มากยิ่งขึ้น แบบนี้เราจะละสายตาไปจากน้องเขาได้ยังไงกันล่ะครับเนี่ย ห้า ซือสึออนโจ นางเอก เอ วี คนนี้บอกเลยว่าแรงแซงทางโค้งสุดๆ เพราะเมื่อทางค่ายโสดมีวิธีใหม่อย่าง หากไม่มีการจองผลงานถึง หนึ่งหมื่น แผ่น ก็จะไม่ได้เปิดตัวแรงมากกับเงื่อนไขนี้ ซึ่งนางเอก เอ วี ระดับท็อปก็ใช่ว่าจะถึงยอดนี้กัน แล้วพวกเด็กหน้าใหม่จะไปหวังอะไรกันเล่า แต่เธอคนนี้กลับพลิกโฉม นอกจากได้เปิดตัวอย่างงดงามแล้ว ผลงานชิ้นแรกของเธอก็ยังคว้ายอดอันดับหนึ่งในเว็บไซต์โสดกับ ดี เอ็ม ได้อีกด้วย และเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ผลงานหนังแบบที่เธอแสดงโดยไม่สวมถุงยาง ได้เข้าถึงอารมณ์และสมจริงกว่าเดิม ทำให้เธอมีงานถ่ายหนังเข้ามาเพิ่มขึ้น หก ยูเมะจัง นางเอก เอ วี ที่เป็นไพ่ลับมีพลังงานทำลายใจหนุ่มๆอย่างเธอคนนี้ ที่มีหน้าตาอันแสนน่ารักและหุ่นที่เซ็กซี่ คงไม่ต้องแปลกใจเลยที่เธอจะเป็นที่จับตามองสุดๆ เพราะเธอเคยติดอันดับมิสคอปเจแปน การประกวดสาวม.ปลายทั่วประเทศญี่ปุ่น แถมยังถูกจัดอยู่ในโหมดดาราที่มีหุ่นระดับ Golden Body อีกด้วย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ และเธอยังเป็นดาว ติ๊กต็อก ในช่องของเธอยังมีแฟนคลับติดตามถึง เจ็ดแสน คนเลยทีเดียว เจ็ด คุโรเอะ เรนะ นางเอก เอ วี ที่เป็นน้องใหม่มาแรง กำลังเป็นที่จับตามองอีกคนหนึ่ง ด้วยคาแรคเตอร์ที่ฉีกออกจากแบบเดิมๆ โดยมีลุคที่ออก boy ๆหน่อยๆ แต่ยังให้ความสดใสน่ารักไม่แพ้ใคร ซึ่งจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอเข้าสู่วงการ เอ วี จากตอนที่เธอเรียนอยู่ แล้วได้มีโอกาสทำงานเป็นนางแบบจนไปสะดุดตาแมวมองเข้า จึงทำให้เธอได้เข้าสู่วงการ เอ วี นั่นเองและผลงานเรื่องแรกของเธอก็ได้กระแสตอบรับที่ดีเกินคาด ถึงแม้ว่าหน้าอกหน้าใจของเธอจะยังไม่มากเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่ามันก็มีอะไรบางอย่างที่สามารถมาทดแทนกันได้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับดาราดาวดังในวันนี้ ครั้งหน้าเราจะพาไปพบกับดาราดาวดังในเรื่องอะไรอีก โปรดติดตามชมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ